น้องๆกับน้องมานากันแล้วกันครับพี่น้องน้องบอลใส่กันนะครับเด้อ วันเดือนเดือนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปนะไปนะปล่อยให้ตมคมคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาเราอื่นละเมอเพื่ออยู่ทุกคืนคอยนางย่านกันใจ ตายโบราณดอกบัวควายหายเห็นแล้วก็ควายเดินมาทางหมอหนึ่ง ยังร้องขอเป็นที่พึ่งเอิ้นเสมอเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวแก่บาทผู้คนตอนนั้นเคยพ่อปากมายังเว้นโผล่หน้ามาไอ้บัวคอยไปเอ็ดจ้อยพันเอียนลงตรงต่อสังคมไปลงล้มแค่ไหนอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเขาในร้อนเมื่อแก่หนาก็ได้เคยสบตาก็ยังข้าเจ้าอยู่น้ำตะปูแต่กันไปเอื้อเขาใจใจ รักแต่ห่วงใจอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราเสือกตามโลกก้าวก้าวคนใกล้ๆก็ได้วิ่งแล้วเรื่องเพียงที่พึ่งคือบ่หนึ่งบ่ได้เอินเอวสุดท้ายไอ้หมดบังแล้วที่จะได้เธอกลับเดินมาเกิดสันตำตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่เคยส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเมื่อมันรอมันตบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา หา น้องแดง ของอาแค่น้องผมหน้าใส่บ่อหนึ่งไอเอินถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มขึ้นอ่อนกำลังนอนก่อนยำเย็นอยู่ใส่หลับเป็นอายคิดฮอดอายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจะเป็นก็แต่อายอายกำแพงจนฮอดเจ้าในหลายหักแค่ตายหักแค่แค่อยู่ใส่โต๊ะกำแพงไอ้คนเอา ยังเฝ้ารอ วันเดือนก็เดินพ่อโตได้วันเดือนก็เดินพ่อโตได้แต่หลังว่าใจไอ้บ่รับตำแหน่งความหักความแพงก็ยังมีให้เจ้าเกิดเขาบอกเห็นไหมไอ้เออใส่มาหนึ่งหาสะพันคืนน้ำน้ำว่าเจ้าได้ยินบ่มีคนรอนะคือไอ้นั่นคือ ไอ้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
สวัสดีครับโลโก้เพชรบ้านแพงหนองบัวลำพูครับ ฝากดวงใจสอดเอาไว้กลีบทางตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองหากอุปสรรคพบความรักที่ใส่รับรองหัวใจพี่ตั้งสี่ห้องจากคนมองเธอทองจงลืมโปรดเข้าใจที่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึ้งแต่มาในงานก็คงดูดีเมื่อพี่ถูกลืมที่กลัวน้ำตาในซึมลืมเสียเธอเมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วคงว่ามีแววรักวันมาใหม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนในใจห้องคนคิดย้อนอดีตก่อนก็เห็นเวลาสงสารโตผู้เดียวพัดทางลางเลิกแล้วเมื่อนกแก้วจากไกลเจ็บปวดหัวใจเมื่อไกลเข้ามาทุกที ไม่นานน้องเขาต้องมองแม่คนดีมาเป็นของพี่เกิดหน้านงเยาเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเอามีดเขางันเนื้อนวลองสุขีรักน้องรักดูผักน้องวันนี้มือน้องพี่ขยี้ใจที่แหลกลาน ทานตะวันจะอยู่ในทางตะวัน ก่อนน้องอ้อมกับเขามีก้อนใจเจ้าคงเปลี่ยนคนเรื่องมันอายไปสิ้นว่าเรือแม่กับเมื่อถ้าคงเสือกับเขาเอาแต่นั่งเป็นสุขอย่ามีนกเบื่อเพื่อนน้องอายก็ยังมีพ่อแม่หัวใจเป็นแผลก็ยังมีประสวนพอได้อิงน้องแม่ทักน้องนั้นหลวงปานใดแม่ทักน้องนั้นหลวงปานใดแต่หัวใจยังอิงเรื่องดีก็มีมาเห็นแต่งสา ใจคนไทย ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับขอเสียงหนองบัวลำพูหน่อยเร็ว โอ้มาหลายครับน้องครับปัญชยคุณสวัสดีพี่น้องครับ เอาขอเสียงคนมากวนนะครับ เทเหล้าขาวผสมเศร้าลงในแก้วบอกอีกแล้วอกโสตายในบ้านยัน คนอย่างเราเล่านี่หรือคือรางวัล ดื่มให้มันสาใจไม่เคยแค่เพราะว่าเขาเห็นเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรับปากว่ารักแท้ เจ็บมาโดนคนหนอคนอย่างพันแผล ฉีกรักแท้สองเราเขาทำลาย อธิบายได้ไหมใครลืมก่อนโอ้บางอ่อนไม่กล้าตอบได้ใช่ไหม เพราะความจริงเจ้าคิดดูรู้แก่ใจเงินเขาหลายด้านไอ้ปลิวพ้นเที่ยวใจ เชิญ อายไทยบันพากันบอกว่าจังไรยังมีหน้าเป็นคนแพ้แก่เขา นอกจากเราก็มีผู้จริงใจสิถึงมันให้เมาไม้หายลงคือน้ำเอาความช้ำที่มันทำให้ใจหมุน คนจังห้องที่เคยจ้องว่าหักแท้ใจเองแม่เมื่อแยกยังกับเขาก็ดีทางเมาเรื่องเราเข้าทางดี ก็ดีไม่ขึ้น ให้มันมึนจนลืมโลกไปเลย วันน้องเข้าเรือนหออายมันท้อหน้าไปเลย มองเห็นความเฉยเมย เลยหนีมาลอยเมาขอเอาเหล้า เป็นเครื่องยามตรง โลกลองผสมความช้ำพี แก้วนี้แด่คนดีที่เคยชม ฉลองชัยวันเจ้าสุขสันต์อีกแล้วนั้นจะเผาความช้ำตรง ที่เหลืออีกสองสามกลมจะดื่มไปพร้อมกลบความร้าวรานความโสตายเพราะคิดอายไปเว้า เมื่อน้องเจ้าเข้าพิธีแต่งงานวันเขาผูกคอต่อแขนไอ้ดื่มเหล้าแทนไปไม่ผูกพัน เหล้าแก้วนี้ดื่มไว้พรน้องปราณที่เหลือนอกนั้นจะดื่มมันก็เลย ขอบคุณครับฝากไว้น้ำกันครับของที่งานลูกเพชรแพงลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานีครับ ฝากไว้น้ำครับน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับลูกหลานจากทางสกลนครนะครับน้องโลโก้เพชรบ้านแพงลูกหลานจากชาวหนองบัวลำภูเฮานะครับ ขอบคุณครับ
สวดๆในจักบาทเทแน่นะครับขอบคุณครับกับโครงการรุ่งคลื่นลูกใหม่น้องมานะน้องขวัญนะครับและน้องโลโก้ ลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูน้องโลโก้ศรีบุญเรื่อง
ค่ะ
มาลำหลอกก่อนอยู่บ้านยังรอ แล้วก็ขึ้นรถไปน้ำอาดลาดเลย
โอ้ผู้รอได้ละเนาะ
นะครับ เอาฝากไว้กับพี่กับน้องครับลูกหลานครับก่อนอื่นก็ต้องกราบนมัสการครับไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระครับที่พี่น้องชาวบ้านโคกศรีเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องชาวตำบลโคกม่วงพี่น้องชาวอำเภอโนนสังและแฟนเพลงพี่น้องไกลไก่และอีกว่าไก่ว่าไก่พระพระเดชกศรีบุญเรื่อง
แม่นแล้วค่ะ
นะครับและกาหลายๆอำเภอที่มาตุ่มมาห้อมกันอยู่ในสถานที่มองนี้ขอบคุณทุกเลขเชียร์แรงใจขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงาน โอ้พี่น้องหลายแห้งมือนี้เนาะนะครับ
หลายอีหลี
ขอบคุณท่านพ่อเมืองด้วยนะครับท่านนายอำเภอวันนี้ให้เกียรตินะครับกับบนเวทีลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับกับบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานที่ผ่านผู้เชี่ยวชาญ
แม่นแล้วค่ะ ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
เครื่องดื่มโสม